สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ FC สุขุทุกคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่14แล้วครับ เดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2565ครับผม พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวแม่ลูกลูกแม่เนาะครับเนาะ นะครับตัวลูกเพิ่น ย่นย่อนดีครับผมตัวลูกเพิ่นพุ่นเหรอครับหนังคอหนังท้องเพิ่น หลายเป็นหลายย่นเป็นย่นย่อนเป็นย่อนเนาะครับเนาะ ลูกเพิ่น4 เดือนย่างเดือน3 เดือนย่างเดือนที่4นี่เนาะครับเนาะตัวลูกเพิ่น
แม่มันขึ้นแค่หนึ่งอะเด็กเขา หยุดขึ้นแค่สองได้กี่บ่ขึ้น
อ๋อ แม่เพิ่นนี่มีอาการติดสัดเทื่อนึงแล้วเนาะครับเนาะ
ผมว่าทัน
แต่ว่ารอบที่สองพอดีครับผม เบิดเท่านั้นครับทางติดไว้แต่รอบที่สอง ถ้ารอบสองก็เทียเดียวเทียเดียวเทียเดียวรถนะครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่น แม่ลูกคมนี่เปิดไว้บ่หลายนะครับเด้อเปิดไว้เบาๆให้แฟนเพจแฟน ครับพิจารณาเบิ่ง ลูกแรกเปิดไว้ 95,000ครับนี่แม่ลูกคมนี่ แม่เพิ่นคมสูงได้อยู่ครับ150พิเศษ FC ทั้งที่โทรหาฮั้วเฉ่าเย่าบ้างได้ๆเนาะครับเนาะ มักงัวโครงสร้างใหญ่ๆ สูงๆได้การครับนี่ แม่นี่บ่ต่ำกว่า150ขึ้นไปครับ ทรงลูกดี นั่นนะครับตัวลูกเพิ่น เบิ่งเอาเลย <coughs> ซื้อสองได้สองครับเนี่ย แต่ว่าจะมีดีกรีตรงที่ว่าแม่เพิ่นก็มี อาการติดสัดเลยเนาะครับเนาะบ่โดนก็ได้สมครับ ถ้าอีกรอบนึงแห้งติดไว้ครับเนี่ย ตามสไตล์ฮั้วเฉ่าเย่าก็เคยเลี้ยงมาเนาะครับเนาะ ขึ้นรอบแรกปล่อยครับผม รอบที่สองเนี่ยเบิดเท่านั้นครับทางติดไป ตัวลูกเพิ่นนี่ขุดเขาไว้แล้วครับเด้อ แฟนเพจแฟนครับ นิยมชมชอบงัวที่ขุดเขามานะครับได้การครับแม่นี่ ขุดเขาไว้ถ่าพร้อมเนาะครับเนาะ คุณครับตัวลูกเพิ่น ตัวลูกเพิ่นนี่เครื่องดำดีนะครับเด้อ บดดีนะครับตัวลูกเพิ่น มามิแต่สิไปหาเลาะ กินอ้อย โน่นนะครับเรื่องคอเรื่องทอง ย่นเป็นย่นย่อนเป็นย่อนเชิดดีอีกต่างหากเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ ตัวลูกเพิ่นก็สิบ่มีใบมีหลอดยืนยันเนาะครับเนาะแต่ว่าเจ้าของเพิ่นว่า เป็นลูกพริกแดงนะครับผม นี่นะครับ ประมาณความสูงของลูกเพิ่นประมาณ10 เมตร 10ถึงเมตร 15นะครับเด้อ ตัวลูกเพิ่นเนาะครับเนาะ แต่ว่าแม่เพิ่นนี่150มีบวกแน่นอนครับผม ถึง155 56คนนะครับ ครับเรื่องคอเรื่องท้องแม่เพิ่นก็ได้ บ่ได้ถ่าโดนเนาะครับเนาะ เอางัวแม่ลูกคมนี่ไปตัวแม่เพิ่นมีอาการติดสัดเทื่อนึง ล้อรอบได้เลยครับเนี่ย เมื่อแต่ละตนแต่ละโตก็สิมีอาการติดสัดเทื่อนึงก็สิ20 มื้อเนาะครับเนาะ20 มื้อ21 มื้ออยู่ในเกณฑ์นี้แหละครับผม ก็สิมีอาการติดสัดเนาะครับเนาะ
หญ้าก็บ่มีว่าเฮ้ย
นี่ครับแม่เพิ่นอยากจ้อยแต่ว่างัวผอมๆที่สมติดเร็วนะครับเด้อ เริ่มมีอาการติดสัดแล้วนี่เบิดเท่านั้นครับสร้างสมติดเร็ว งัวผีก็ รุ่นยากแน่เนาะครับเนาะ ตรงนี้แฟนเพจแฟนคลับ FC ก็เคยสิพ่อหูอยู่เนาะครับเนาะ พูดนะครับทั้งแม่ทั้งลูกเพิ่นเปิดไว้เบาๆเด้อครับเด้อ ราคานี่เปิดพร้อมส่งครับผม ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ เดี๋ยวเขาจะเปิดไว้ให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณานี่ครับผม ภาคอื่นๆก็จังไดระบาดเนี่ยหัวเจ้า ก็สิอยากหัวเนาะครับรวมพลังหารสองนะครับภาคอื่นๆ คลิปนี้พิเศษพิเศษนะครับเด้อ ผู้เพิ่นมักงัวโครงสร้างแย่ๆเนาะครับเนาะอยากได้แม่ลูกพร้อม ที่โทรหาหัวเจ้าวังใดๆเนาะครับเนาะ คนนะครับทั้งหนองบัวหนองพูทั้ง อุดรก็คนนะครับ FC หลายเนาะครับทั้งคนก็ได้ สั่งง้อจากหัวเจ้าไปกันแนะนำญาติพี่น้องน้ำนะครับ สั่งจากนี้จากนี้เด้อท่านญาติพี่น้องเอาน้ำเพิ่นนะครับผม อยากได้ง้อก็มาถามเพิ่นเนาะครับเนาะว่ามาแตะไส
ลูกมันให้ลูกดี
พุ่นนะครับตัวลูกเพิ่นเบิ่งเอาเลยครับ ความย่นความย่อนความหนาเบิดเท่านั้นครับ ถ่ายบ่โดนก็ได้ซ้ำนะครับแม่เพิ่นมีอาการติดสัดแล้วบ่โดนก็สม ถ่ายบ่ถึง20 มื้อนะครับเนาะ นี่วันนี้2 อาทิตย์นี่นะครับสิได้สมนะเตรียม พอพันธุ์ไว้เลยครับสั่งไปนี่ คัดสรรพอพันธุ์แม่บ้านพ่อบ้าน ปรึกษากันเบิ่งเนาะครับเนาะว่าสิเอาตัวใดมาเป็นพอพันธุ์ต่อไปอีก อยากได้ตัวใดมาเป็นพอก็ได้กันครับผมปรึกษากันก่อนแห่งดีครับนี่ จังว่าผิดกันเนาะครับเนาะหมอมาสมให้แล้วโอ้ย สมตัวนี้ไปข่อยเสียวตัวนั้นมัน บ่เข้าท่าแล้วครับ ปรึกษากันก่อนก็ดีนะครับเนาะพ่อบ้านแม่บ้านก็ได้ ได้มักน้ำกันขยันเลี้ยงครับผม ผู้หนึ่งมักผู้หนึ่งบ่มักกับเจ้ามักเจ้าก็เลี้ยงซะตี้โลดนะครับ เจ้ามักเจ้าตี้ไปเกี่ยวหญ้าโลดนะครับ <laughs> ถ้ามักน้ำกันนี่ก็ไปเกี่ยวน้ำกันนะครับเนาะผัดกันไปก็ได้ครับ ผู้หนึ่งมือหนึ่งผู้หนึ่งมือหนึ่งก็ได้ หรือว่าให้กินแต่หัวอาหารก็ได้แต่ว่างัวเมียนี่บ่ได้ขุนหัวอาหารนะครับเนาะ กินตามธรรมชาติเนาะครับเนาะ กินตามธรรมชาติจังซี่แหละครับผม งัวกินตามธรรมชาติจังซี่ก็ดีแนวหนึงเนาะครับเนาะบ่ได้เปลืองเงินเปลืองทอง ซื้อหัวอาหารอีก ซื้อหัวอาหารก็ ตรงนั้นก็คือเพิ่มต้นทุนเข้าไปอีกนะครับผม เพิ่นแม่เพิ่นลำตัวยาวดี แต่ว่าในด้านทรงลูกถ้าเบิ่งเอาเลยครับผมเหลือกินเหลือใส่นะครับเนาะตัวลูกเพิ่น ย่นเป็นย่นย่อนเป็นย่อนหนาเป็นหนาครับ หางัวแม่ทรงลูกดีๆนะนี่เนี่ยครับผมได้การเนาะครับเนาะ
เปลี่ยนง่ายเด้ ยาง10 ปีก็บ่ได้เปลี่ยน
ในด้านรับประกันกันนั่นแหละครับขาทกขาถอนหางมกหางดอกครับผม หัวเฉยอรับประกันให้เลยนะครับเด้อแม่ลูกคมนี่เนาะครับเนาะ สีเพิ่นปลอดดีครับผมบ่มีสีอื่นมาแต่งแต้มนะครับเด้อ งัวอดหญ้าครับผม ว่าแต่พ่อเห็นหญ้าน้อยหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากดินบ่ได้ครับแทะเล็มอย่างเดียว เอาละครับคลิปนี้แฟนเพจแฟนคลับก็คือเบิ่งอย่างจุใจเนาะครับเนาะ ขึ้นมาอยากได้ทักมาโทรมาครับผมราคานี่ต่อรองได้นะครับเนาะ แถมส่งฟรีทั่วภาคอีสานอีกต่างหากครับผม สิต่อได้หลายส่ำใดคันอยากฮู้ก็โทรมาเบิ่งเนาะครับเนาะ ต่อรองเบิ่งมาสิได้หน่อยได้หลายส่ำใด ที่สำคัญก็ ตกลงซื้อขายกับฮั้วเฉ่าเย่าแล้วก็ นั่นแหละครับฮั้วเฉ่าเย่าส่งให้ฟรีเด้อครับเด้อ ส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานภาคอื่นๆก็รวมพลังหาร2แล้วครับผม เปิดไว้กับเบาอยู่เนาะครับเนาะ หาทำนี่หาแบบนี่หาพิกัดนี่ก็ยากนะครับผมราคานี่ ถึงแม้โครงสร้างพันใหญ่ๆเนาะนี่ก็หายากแนวอยู่ครับผม ในราคาที่ฮั้วเฉ่าเย่าเปิดไว้ให้พิจารณาเนาะครับเนาะ บ่สำนั้นนี่ครับแถมลดให้ได้อีกพร้อม ต่อรองได้อีกต่างหาก
ลูกมันยกดีเนาะ
แถมเชิดดี แถม ส่งให้ฟรีอีกต่างหากเนาะครับเนาะ มีแต่ได้ของแถมครับผมจากฮั้วเฉ่าเย่าเนาะครับเนาะ เอาละครับผม คลิปนี้แฟนเพจแฟนคลับก็คือสิเบิ่งอย่างจุใจเนาะครับเนาะ ขึ้นมักอยากได้ก็ด่วนๆและด่วนครับผม มาก่อนได้ก่อนคือเก่าครับ ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน เปิดไว้95เนาะครับเนาะแม่นี่ย้ำราคาอีกทีนึงครับผม ย้ำดูๆในเจ้าเพิ่นที่ว่าเอา ย้ำให้ฟังเลยครับผมเปิดไว้95,000ครับ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ